ดูมะละกอหลังบ้านนะคะ มีหลายต้นเลยนะคะ เราจะมาเด็ดลูกสุกด้วยนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง มะฮุ่งสุก เด็ดลูกสุกเลย นี่ค่ะ อ่า เราเด็ดมาแล้วหนึ่ง นะคะ เหลือลูกเดียว กำลังจะสุก ต้นนี้ก็เหลือลูกเดียว ดูค่ะ ต้นของเขา หนักลูกมากก็เลยโค่น ค่ะ เอาไม้ค้ำไว้นะคะ ไม้ค้ำไว้ มีหลายต้นนะคะ อยู่หลังบ้าน มีกอไผ่ด้วย มีอันนี้ต้นนี้มีสามลูก แล้วก็มีอีก หลายต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ นู่นต้นหนึ่งสูงมากแล้ว สงสัยจะได้ปลูกใหม่แล้วค่ะ แต่ลูกนี้สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดู ลูกนี้สวยมากเลย มะละกอสุกค่ะ มะละกอสุก หลังบ้าน นะคะ เราเด็ดจากต้นนี้นะคะ ต้นที่เอาไม้ค้ำไว้นี่นะคะ เพราะว่าหนักลูกมากเลย เมื่อก่อนลูก นี่ เมื่อก่อนนี่ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะเนี่ย ตรงนี้เลย ออกลูกตั้งแต่ตรงนี้เลยเรื่อยมาแล้วค่ะ เรื่อยมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ดูสิคะรอยรอยเด็ดนะคะ อ่า ได้ลูกใหญ่เลย ได้ลูกใหญ่เลย มะละกอสุกหลังบ้านค่ะ น่าอร่อยนะคะ รอให้มันสุกก่อน มะละกอสุกหลังบ้าน ลูกใหญ่ลูกยาวมาก